แต่นี่ที่ก็อยากจะบอกว่าช่วยสอดส่องหน่อยว่าไอ้บ่อนเนี้ยมัน ถูกจับหลายคนแล้วมันก็ยังเปิดอยู่ นะ ใจเมื่อมีเพราะช่วงนี้นโยบายผู้บัญชา เน้นเรื่องพวกนี้ นะพอเน้นพวกนี้แล้วเนี่ย เราก็ต้องดำเนินการปราบปรามให้มัน เป็นไงต้องไม่มีช่วงนี้ จากนั้นไปมันจะมีก็อีกเรื่องหนึ่งนะช่วงนี้ต้องไม่มีนะ ฝากด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ การใหม่ๆก็สามฝ่ายเลยก็เอาสอะไรมาด้วย แล้วถ้าทำได้คือช่วยกันสอดส่องดูแลได้บอร์ดช่วงนี้เป็นนโยบายเน้นย้ำไปเรื่องพวก ไอ้ แหล่งอบายมุขทั้งหลายนะ ใครเป็นเจ้าของบ่อน
พจน์ที่พจน์จับมาผู้หญิงอยู่ไหนนะผู้หญิง คนที่ถือโพยเนี้ย
1 2 3 4
เอาไปแล้ว อยู่ในนู้นน่ะไปไว้ตรงนู้นน่ะ คุณให้เหรอ มันจะมีเบอร์มีอะไรด้วย มีถั่วนี่เป็นถั่วไหม ถั่ว ต้องน่าจะรู้กันนะ
มีทั้งมวยมีทั้งอะไรห้องเล่นการพนันอยู่ด้านในน่ะ
เอามาจำนำแล้วป้ายทะเบียนรถ
ครับพี่
แล้วเอาไปนู่นไปข้างในรวมไว้ข้างใน
ว่าเราจะมีการอบรมพนักงานสอบสวนให้ว่าในเมื่อเขามีการเสนอแนะปัญหามาเราก็พยายามที่จะหาทางแก้ไขไม่งั้นว่าไปศึกษาเพิ่มเติมในการที่จะแก้ไขปัญหานะครับ แล้วก็บอกว่าเวลาเขาทำรุ่นให้กับพนักงานสอบสวนให้จังหวัด เราได้คนนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องให้เขาเป็นคนปลัดอำเภอแต่ละอำเภอมาต้องอำเภอละคนแล้วก็แรงงานเพราะว่าการค้ามนุษย์เนี่ยมันพยวทำได้เขาจะทำให้นะครับในการแก้ปัญหาในหลายทางนะครับแต่บางทีสืบสวนไม่ยอมไปด้วยนี่เป็นปัญหาภายในของท่านแล้วนะเวลาเขาต้องไปแก้ปัญหาแล้วไอ้ทำไมเวรสุดท้ายในโรงพักจะต้องแก้ปัญหานะครับ แต่ส่วนที่เกินอำนาจของโรงพักเนี่ยทางพยวจะแก้ปัญหาในเรื่องการประสานงานกับทาง กองกำลังนะครับ เรื่องกองกำลัง เขาก็จะมีเมียก็ไม่ได้อยู่ที่นี่อย่างของเมืองที่มีการร้องเรียนเนี่ยนายทุนก็อยู่ที่พิษณุโลกแต่ว่ามาทวงหนี้